ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย
ค่ะคือจริงๆตัวมะขามป้อมเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ คนไทยรู้จักกันดีนะคะเขาก็มีงานวิจัยก่อนหน้าที่เราจะมาใช้กับโควิดเนี่ยก็คือเขาก็ใช้ในเรื่องของการ ลดอาการไอนะคะซึ่งตัวมะขามป้อมเนี่ยก็มีความน่าสนใจว่า เขาลดอาการไอได้หลายกลไกทั้งกดอาการไอด้วยแล้วก็ทำให้ชุ่มคอด้วยนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้สัก
ครับ
2-3 ปีเนี่ยก็มีงานศึกษาวิจัยโดยคณะแพทย์ศิริราชนะคะเขาก็พบว่าไอ้ขนาดการกินชามะขามป้อมเนี่ยนะคะประมาณที่
ครับ
1-4 กรัมต่อวันเนี่ยนะคะ อันนี้เราเขาก็ไปทดสอบในหนูเนี่ยค่ะก็พบว่ามันทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานจับกินเชื้อโรคได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า natural killer cell ซึ่งตัวนี้เป็นเม็ดเลือดขาวที่ เขาจะจับกินเฉพาะหลักๆเลยคือไวรัสกับมะเร็งนะคะแล้วก็ถ้าคุณผู้ฟังจำได้ แรกๆ
ครับคุณหมอเล่าต่อได้เลยครับเชิญเลยฮะ
คือเขาก็จะ ค่ะเขาก็จะ ที่เรามีการระบาดของโควิดเนี่ยคุณผู้ฟังจะเห็นว่ามันมีบางโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย เขาก็จะมีการเขาเรียกว่า ประชาสัมพันธ์ว่าเนี่ยมันมีการตรวจ natural killer cell ได้นะใครอยากจะมาตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัว
อืม
natural killer cell เนี่ยมันเป็นตัว เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งซึ่งมันค่อนข้างจะ เฉพาะเจาะจงกับการจับกินไวรัสหรือว่ามะเร็งมากนะคะทีนี้ในการศึกษาที่น่าสนใจเนี่ยที่จะเอามาฝากวันนี้เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้
อืม
ศูนย์ข้อมูลสมุนไพรที่ตัวเองดูแลอยู่เนี่ยนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นโควิด call center ของโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่า เนื่องจากว่ามีผู้ป่วยค่อนข้างเยอะแต่ว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่อาการน้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะช่วยกันกับทางโรงพยาบาลในการที่จะลงระบบประวัติคนไข้แล้วก็ส่งยาไปให้นะคะ
ครับ
สิ่งที่เราเจอในคนไข้โอไมครอนเนี่ยก็คือระบบทางเดินหายใจเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอาการเด่นไข้เนี่ยไม่ค่อยสูงมากนะคะแต่
อืม ครับ อืม
ไอเจ็บคอแล้วก็ ตอนนี้ตัวเองค่อนข้างมั่นใจเกือบจะ 100% เพราะว่าเวลามีคนมาปรึกษาเนี่ยจากที่เราฟังคนไข้เนี่ยคนไข้จะเล่าให้ฟังว่าเขาจะมีอาการแสบคอนำมาคือร้อนที่คอเนี่ยแล้วพอไปตรวจ
อืม
ATK ไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นบวกพอ 2-3 วันก่อนมีเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่าตรวจ ATK แล้วไม่บวกเลยตอนนี้ยังไม่บวกแต่ว่าพี่สาวเนี่ยเป็นแล้วแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ร้อนคอก็ยังบอกว่าไม่น่ารอดอ่ะจาก จากที่เค
อืม
ยซักประวัติคนไข้พอวันรุ่งขึ้นเพื่อนบอกว่าส่งมาให้ดู ATK บวกเรียบร้อย2ขีดก็เกมไปนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยอาการทางระบบทางเดินหายใจเนี่ยตัว
ครับ
มะขามป้อมเนี่ยช่วยได้ดีนะคะทีนี้มันก็มีงานวิจัยที่เขาทำในช่วงระบาดแรกครั้งแรกเลย2ปีที่แล้วเนี่ยนะคะทำในอิหร่านแต่ว่าเพิ่งตีพิมพ์เนี่ยเขาใช้มะขามป้อมเนี่ย
อืม
ครั้งละ2กรัมนะคะวันละ2ครั้งก็คือวันละประมาณ4กรัมนะคะคือถ้าใครซื้อชาชงมะขามป้อมเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันซองหนึ่งก็หนักสักประมาณนี้ค่ะ
ครับ
2-3 กรัมเนี่ยนะคะแล้วก็เขาก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยกินนะคะโดยให้กินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ10วัน เขาก็พบว่าคือในผู้ป่วยเองเนี่ยความน่าสนใจคือการศึกษาเนี่ยคนไข้ไม่ได้เยอะมากแต่ว่า เขาให้ยาหลอกคือผู้ป่วยนี้จะไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองอ่ะกินอะไรกันแน่นะคะกินยาหลอกหรือว่ากินมะขามป้อมแล้วก็ได้ร่วมกับยาต้านไวรัสทั้ง2กลุ่มนะคะก็ปรากฏว่าอันที่1เนี่ยกลุ่มที่กินมะขามป้อมเนี่ย
ครับ
เขาวัดตัวหลักเลยเนี่ยก็คือเรื่องของสัดส่วนผู้ป่วยภายใน10วันเนี่ยนะคะที่จะมีผลเนี่ย RT-PCR หรือว่าผลตรวจไวรัสเนี่ยเป็นลบปรากฏว่าสัดส่วนเนี่ยผู้ป่วยไม่ต่าง แต่
อืม
ต่างก็คือการอยู่โรงพยาบาลเขาก็พบว่ากลุ่มที่เป็นมะขามป้อมเนี่ยอยู่โรงพยาบาล4วันส่วนกลุ่มที่เป็น ยาหลอกอยู่โรงพยาบาล7วัน แล้วเขาก็พบว่า
อืม
อาการเนี่ย4ใน8คือโดยปกติเนี่ยทั้ง2กลุ่มเนี่ยพอได้ยาต้านไวรัสเลยแล้วเนี่ยอาการมันก็จะดีขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าพบว่าเด่นๆเนี่ย4อย่างที่ค่อนข้างตอบสนองกับมะขามป้อมเลยเพราะว่ากลุ่มที่เราได้รับมะขามป้อมเนี่ย มีอาการหลักตั้ง4อย่างเนี่ยลดลงก็คือมีไข้นะคะมีอาการไอหายใจหอบเหนื่อยแล้วก็ปวดเมื่อยเนื้อตัวเพราะฉะนั้นตัวเองก็มองว่าเจ้าโอไมครอนเนี่ยซึ่งตอนนี้มีอาการเยอะมากนะคะพอผลวิจัยออกมาเนี่ยเราเจอตรงนี้เนี่ยเราก็เอาไปแนะนำผู้ป่วยโอไมครอนตอนนี้นะคะซึ่งหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยพอกินยาเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็ไข้ลดลงแต่ว่ามันไอตลอดเวลานะคะแล้วก็แนะนำว่าเอามะขามป้อมเนี่ยนะคะครั้งละประมาณ2กรัมเนี่ยแล้วก็ชงเป็นน้ำดื่มทำเป็นชาชงเนี่ยนะคะแล้วก็จิบดื่มน้ำอาจจะสักประมาณ 1-2 ลิตรก็ได้นะคะแล้วก็พอมันตัวยามันเจือจางไปแล้วเนี่ยพอตอน บ่ายๆเนี่ยก็เอาอีกสักโดสหนึ่งก็คือ2กรัมเนี่ยนะคะก็พบว่าผู้ป่วยบอกว่าโห
อืม
2-3 วันแรกเนี่ยอาการไอแบบดีขึ้นมากแบบไปนั่งในเต็นท์เนี่ยคือแทนที่คนอื่นเขาไอกันหมดเพราะว่าตัวเองคือคุณหมอนัดไปตรวจติดตามอาการเนี่ยแต่ว่าเขากลับไม่ไอเลยนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมะขามป้อมตรงนี้เนี่ยก็น่า จะหามาใช้ได้นะคะจะไม่ต้องซื้อเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้แต่ว่า สามารถซื้อเป็นมะขามป้อมในยังเห็นในกรุงเทพอยู่นะคะที่มีขายอีกอันนึงที่น่าสนใจคือตัวมะขามป้อมเองเนี่ยมันเป็นแหล่งวิตามินซีที่มันไม่สลายโดยธรรมชาติได้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเสริมตัววิตามินซีเข้าไปเป็นอีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวมันเองก็มีสารสำคัญอื่นๆที่ จะไปช่วยลดอาการนะคะซึ่งมันก็มีการศึกษาวิจัยในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าตัวมะขามป้อมอาจจะไม่ได้กว้างขวางมากเท่ากับฟ้าทลายโจรแต่ว่าโดยส่วนตัวมองว่าเอ้ยมันมีทั้งชุดประสบการณ์ที่เราใช้เรื่องหวัดเจ็บคอไอ แล้วก็ยังมีงานวิจัยอีกแล้วก็ยังมีชุดประสบการณ์ช่วงโอไมครอนที่เราใช้มะขามป้อมเนี่ยเยอะพอสมควรเนี่ยนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของภูมิคุ้มกันได้เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณผู้ฟังคนไหน ที่จะมีมะขามป้อมติดไว้ที่บ้านก็ดีนะคะคืออาจจะชงเป็นน้ำดื่มกินเนี่ยเป็นน้ำสมุนไพรธรรมดาก็ได้หรือว่าเวลาที่ติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ยเป็นสายพันธุ์โอไมครอนที่มีอาการไอเยอะๆเนี่ยก็จิบก็จะช่วยบรรเทาอาการไอได้นะคะ
อืมครับแล้วถ้าถามในแง่ของคนที่อาจจะแบบยังไม่ได้ติดเชื้ออันนี้ถามในแง่แบบว่าสมมติถ้าอาจจะแบบเป็นการรับประทานมะขามป้อมเพื่อจะเสริมภูมิหรือเอาไว้ดูแลตัวเองนี้มันสามารถทำได้ไหมคุณหมอ
คือจริงๆเนี่ยทำได้นะคะ อย่างที่เคยพูดไปหลายครั้งเนี่ยเวลาเราเลือกสมุนไพร มากินเนี่ย เราจะดูอย่างหนึ่งว่าเวลามีคนถามกินได้นานไหมเราก็จะดูประวัติว่ามันใช้เป็นอาหารหรือเปล่ามะขามป้อมเนี่ยมีประวัติการใช้เป็นอาหารนะคะเพราะฉะนั้นก็กินได้ค่อนข้างนานแต่ว่าเราก็ไม่ได้แนะนำว่าโหเราไปซื้อแบบกินมาเป็นแคปซูลปริมาณเยอะๆนะคะก็อาจจะวันหนึ่งเนี่ย หนึ่งซองเนี่ยนะคะหนึ่งซองชาหรือมะขามป้อม 4-5 ผลเนี่ยค่ะอย่างที่เราเคยชั่งน้ำหนักเนี่ยนะคะช่วงที่มีงานวิจัยของคณะแพทย์ศิริราชเนี่ยประมาณ
อืม
1-4 กรัมเนี่ยนะคะชั่งออกมาแล้วมันได้มะขามป้อมประมาณ3ผลนะมะขามป้อมไทยนะคะคือต้องเน้นอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
ตัวมะขามป้อมเนี่ยถ้าเราเห็นในท้องตลาดมันจะมีพันธุ์แบบแกรนๆเนาะกับพันธุ์ที่แบบลูกใหญ่มากเขียวสวยพันธุ์ลูกใหญ่เนี่ยมันเป็นพันธุ์ลูกผสมนะคะไม่ใช่พันธุ์พื้นเมืองแต่ว่าทาง
อืม
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเคยเอามาศึกษานะคะก็พบว่า เมื่อเทียบกันต่อน้ำหนักเนี่ยไอ้สายพันธุ์ลูกเล็กเนี่ยกลับมีสารที่มันต้านอนุมูลอิสระเนี่ยได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เป็นยาเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ไอ้ตัว ลูกเล็กนะคะและเราก็เคยชั่งแล้วเนี่ยถ้ากินเพื่อเสริมภูมิเนี่ยนะคะก็กินประมาณ3ผลเนี่ยนะคะชงเป็นน้ำดื่มกินเนี่ยก็อันนี้ก็เทียบเท่ากับงานศึกษาวิจัยนะคะแต่ดีที่สุดเลย
อืม
ให้หลากหลายเข้าไว้เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยเราก็เจอว่าสมุนไพรหลายตัวเนี่ยมันไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ ถ้าเราติดตามเรื่องข่าวสารโดยเฉพาะเรื่องวัคซีนเนี่ยเขาจะพูดถึง เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์เนี่ยนะคะซึ่งมันมีความสามารถในการจดจำเชื้อเนี่ยได้ดีมากพอเวลาเราให้วัคซีนเข้าไปเนี่ยที่มีประสิทธิภาพเนี่ย T เซลล์จะทำงานทันทีพอเจอเชื้อปุ๊บ T เซลล์ออกมาทันทีซึ่งเราก็พบว่าสมุนไพรหลายชนิดเนี่ยมันก็กระตุ้น T เซลล์ได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีการศึกษาเรื่องโดสเรื่องอะไรที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นการกินที่หลากหลายพวกนี้ในรูปแบบของอาหารเนี่ยก็อาจจะได้ทั้งตัวที่ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ด้วยได้สารอาหารด้วยแล้วก็ให้สารสำคัญอื่นๆที่อาจจะเข้าไปช่วยบรรเทาอาการเล็กน้อยที่เราเป็นอยู่ได้นะคะ
อืมนะครับอ่ะมีคุณผู้ฟัง ถามมาฮะว่าถ้าสมมติว่าอย่างตัว ลูกอมพวกลูกอมมะขามป้อมเนาะที่แบบเขาจะมีจำหน่ายเป็นตามร้านสะดวกซื้อต่างๆคุณหมอมันก็หาซื้อได้ทั่วไปนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการที่แบบถ้าใครที่จะซื้อแบบนี้มารับประทานเนี่ย มันจะได้ผลเหมือนกับที่แบบอย่างที่คุณหมอบอกไว้รับประทานเป็นผลหรือเป็นแนวแบบนี้ฮะมันต่างกันไหมครับ
ก็ต่างกันนะคะเพราะว่าเม็ดอมเนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะผสมให้รสชาติมันอร่อยมันจะไม่ได้มีแค่มะขามป้อมอย่างเดียวส่วนใหญ่ก็จะมี
อืม
ตัวน้ำเชื่อมบางทีก็เรียกแบะแซเนี่ยนะคะที่เป็นตัวประสานให้ความหวาน มีชะเอมมีตัวอื่นเนาะเพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเรามันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราจะใช้คืออย่างงานวิจัยที่เขากินเข้าไปเนี่ยมะขามป้อมผงเนี่ย
ครับ
เขาพบว่ามันไม่ได้ไปออกฤทธิ์แค่บริเวณทางเดินอาหารแต่ว่าไอ้ตัวทางเดินหายใจแต่ว่ามันออกฤทธิ์มันดูดซึมทั่วร่างกายนะคะซึ่งไปทำให้อาการโดยภาพรวมเนี่ยดีแต่เวลาเราอมเนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์เฉพาะส่วนของบริเวณทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังได้
ครับ ครับ อ๋อ
ตัวยาที่บรรเทาอาการอื่นๆอยู่แล้วแล้วมันไม่ดีเนี่ยนะคะหรือได้ฟ้าทะลายโจรแล้วแต่ว่ายังมีอาการทางเดินหายใจเนี่ยการจะอมมะขามป้อมเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าถ้าเราจะ
อืม
ผลในแง่ของแบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อด้วยอย่างเงี้ยนะคะอ่อนเพลีย พวกนี้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้วิธีการกินเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าในเรื่องของแง่ของการออกฤทธิ์นะคะ
ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย